สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเลิฟบอลเต็งนะครับ วันนี้ก็มีคู่ที่เด็ดบอลเต็งอีกแล้วนะครับ1คู่นะฮะ ประจำค่ำคืนนี้ครับวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ ก่อนที่จะไปชมคู่ที่เด็ดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามให้เสมอมานะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด การแจ้งเตือนของทีเด็ดได้ทันทีนะครับ คู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับ ไปที่ในรอบตี 1ตรงนะครับ ในรายการเยอรมันลีเจนส์นอร์ลีกนะครับตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ระหว่างทีมบาลินเก้น และก็ โคเบน อันนั้นน่าจะเบรนนะฮะเพราะว่ามีซอโซ่กันลันด้วยนะฮะโคเบนนะครับทีมอันดับ 6 เจอทีมอันดับที่ 18 นะครับ สถิติทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะ ก็ บาลินเก้นนะครับชนะที่ 1-0 เสมอกัน 1-1 บาลินเก้นชนะ 3-1 โคเบนเนี่ย ชนะ 3-2 บาลินเก้นชนะ 1-0 ส่วนมากก็จะเป็นบาลินเก้นนะครับที่ชนะ เลยก็สังเกตว่าจะมีสกอร์ในครึ่งแรกเกือบทุกนัดเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของบาลินเก้นนะครับ ผลงานก็ถือว่าโอเคนะฮะ จาก 5 นัดนะครับชนะ 4 นัดเลยนะครับ ชนะ 1 ชนะ 2 ชนะ 3 ชนะ 4 นะฮะ ชนะฮอฟเฟนไฮ 2-0 ชนะ วามาเดียนะครับ 1-0 ชนะไอทักเทีย 1-0 ชนะบาลินเกอร์นะครับ 4-0 แล้วก็เสมอกับ ไมนะฮะ 2-2 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก โอ้โห 5 นัดรวดเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะบาลินเกนฟอร์มช่วงนี้ นะครับส่วน โคเบนเนี่ย ก็ฟอร์มก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ล่าสุดก็แพ้ VfR อาร์เลนนะครับ 0-1 เสมอกับไฟเบิร์กนะฮะ 0-0 แล้วก็ชนะ SSG 200 นะครับ 3-0 แล้วก็แพ้แฟรงก์เฟิร์ต 0-3 แล้วก็แพ้ เอสโตเรียเวลดอฟนะครับ 0-5 นะฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับโคเบนนะครับ ส่วนราคานะคะราคาสำหรับวันนี้ ต่อที่ครึ่งควบลูกหรือ 0.75 นะครับ ราคาน้ำอยู่ที่ 0.88 แล้วก็ 0.98 นะฮะ แบบนี้มีโอกาสนะฮะมีโอกาสจะเข้าทางทีมเจ้าบ้านนะครับอย่าง บาลินเก้นเพราะว่าช่วงนี้ก็ฟอร์มดีกว่านะฮะ น่าจะมีโอกาสเฉือนชนะที่ราคาต่อนะครับ1หรือ2ลูกนะครับ เพราะว่าราคาพูนะฮะราคาพู เจ้าบ้าน 1.65 แล้วก็ 4.33 นะครับ ฝั่งทีมเยือนเนี่ย มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านจะเฉือนชนะนะครับวันนี้ แต่ว่าสูงต่ำเต็มเกมสิครับ 2.75 น้ำนิ่งนะฮะ 1.03 แล้วก็ 0.83 ถ้าน้ำนิ่งแบบนี้ส่วนมากนะครับ ส่วนมากทีมเยือนเนี่ยน่าจะทำประตูไม่ค่อยได้นะครับ น่าจะเป็นฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับ ทีมต่อน่าจะทำเป็นฝ่ายทำประตูอย่างเดียวนะครับ คาดสกอร์ไว้น่าจะอยู่ที่ 1-0 ถ้าไม่ใช่ 1-0 ก็น่าจะเป็น 2-0 นะครับ เกมนี้นะครับ สกอร์ที่คาดไว้น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คิดว่าลูกที่ 3 นี้ต้องลุ้นหน่อย แต่ว่าผมว่าน่าจะอยู่ที่ 1 ลูกหรือ 2 ลูกนะครับ เกมนี้ชนะ 1-0 หรือ 2-0 นะครับ จากสกอร์ที่คาดไว้นะครับ วันนี้บาลินเก้นน่าจะฟอร์มดีกว่า และได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันในรอบตี 1ตรงนะครับ บาลินเก้นและก็โคเบนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ